เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest Server 522 นะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับ คลิปเกมเนื่องจากวันศุกร์ผมไม่สบายนะตัวร้อนก็เลยแบบพักเอาแรงสัก3วัน แบบเป็นไข้อะไม่ไหว ก็ตอนนี้ก็มาเล่นอยู่ One Punch Man เซิร์ฟไทยเลยนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์522นะ แต่ผมคิดว่าผมอาจจะย้ายไปเซิร์ฟเวอร์523นะแต่ต้องดูก่อนว่าผมจะสุ่มกาชาเกลือไหมนะ เพราะว่าภายในเซิร์ฟนี้มันมีการแจกตั๋วสุ่มมานะทุกคน สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะ นี่มันจะเป็นการนี่ ปีใหม่ล็อกอินปีใหม่นะมันจะแจกตั๋วมาทั้งหมดนี่นะ60ใบเลยนะทุกคนโหตั๋วแดง60ใบอ่ะทุกคน คิดเอาดีว่ามันจะต้องได้1ทองแน่นอนนะ1ตัว ผมคาดหวังเอาไว้ว่า อยากจะได้ตัวดีๆสักตัวหนึ่งเพื่อเอามาเล่นในทีมนะ แต่ถ้าเกิดได้ตัวดีผมก็จะเล่นอยู่เซิร์ฟนี้เลยนะผมก็จะไม่ย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะ แต่ถ้าแบบได้ตัวแบบวัคซีนแมนด้วงแทงท็อปมาสเตอร์หรืออะไรพวกนี้ก็ขอเปลี่ยนนะ เดี๋ยวจะไปอยู่ที่523ยาวๆนะเดี๋ยวผมจะนั่งรีรหัสเลย523อ่ะ ก็จะรีจนกว่าจะได้ตัวที่แบบอวยจริงๆอ่ะเพราะแถมเซิร์ฟนี้ผมเล่นช้ากว่าคนอื่นไป ประมาณวันหนึ่งด้วยนะ ก็เลยแบบว่าเล่นตามเขาไม่ทันไงมัวแต่รี ID รหัสเนี่ย ซึ่งรีไม่ได้ตัวที่ต้องการนะพอดีอยากจะได้ตัวละครอย่างกาโร่นะซึ่งมันก็ไม่ออกนะทุกคน โอเคเรามาดูประชากรของเซิร์ฟนี้กันดีกว่า อันดับที่1ก็จะเป็นอย่างคุณจันก้องนะโนหนึ่งจริงๆนะดูพลังนำที่2เกือบ2เท่านะทุกคน ดูทีมเขามีตัวละครอย่างแฟลชประกายแสงด้วยโหสุดยอดไปเลยทุกคน แฟลชประกายแสง แล้วก็มีตัวละครอย่างจีนอสด้วย นี่จีนอส ร่าง2เลยนะแล้วมีฟูบุกิ SSR ด้วย คือทีมเขานี่แบบสุดยอดมากเลยโคตรตึง ที่2ลองมาก็ไม่แพ้กันนะมีเกียววินมีเจนอสด้วยนะคือดวงดีมากเลย2คนนี้ได้ทั้งเกียววินได้ทั้งเจนอสนะ หรือไม่ขอจะเติมมาเพิ่มก็ได้นะอันดับที่3ก็มีแฟตนะ มีแฟตแต่ก็โหถือว่าโชคดีมากเลยนะทุกคนมีตัวละครอย่างทัตสึมากิร่าง2เลยนะ โอเค ก็เนี่ย ส่วนมากตัวละครพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครแบบตึงๆทั้งนั้นนะดู อันดับพลังผมก็อยู่ที่ 1,372 นะอย่างว่านะผมเล่นช้ากว่าเขาไป1วันนะก็เลยโดนนำไปขนาดนี้เลย อันดับการพันด่านก็อยู่ที่ 1,700 นะ ตัวละครสุดแกร่งนี่อยู่ที่800นะแล้วดูทุกคนดูโอ้โห เป็นทัตสึมากิแล้วก็ฟุบุกิรัวๆเลยทุกคนดูดิโอ้โหมีอะตอมิกหลุดมาด้วยทุกคน โอ้มีราชาใต้ดินหลุดมาอยู่ ดูที่เหลือเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยอะ ก็อย่างว่านะผมก็แบบว่าเซิร์ฟนี้ผมมาเล่นช้ากว่าเขาด้วยก็เลยว่าจะย้ายนะเพราะว่าวันตอนนี้รีรหัสอะพอดีมันยังอันนี้อยู่อะ ยังเป็นไข้หวัดอยู่อะ เชิงว่าเป็นไม่เชิงว่าเป็นไข้หวัดหรอกก็แค่ตัวร้อนเฉยๆตัวร้อนปวดหัวเฉยๆ แล้วคนมาดูกิวผมนี่กิวอยู่ที่35ทุกคน รวมทั้งเซิร์ฟอยู่ที่35คุณ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ มีกิว top 100ด้วยนะโอ้โห มีกิวอันดับ10ด้วยนะอันนี้จากพี่ช่องอันดับ10หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ดูดิโหทุกคนคือกิวแบบว่าแน่นมากอะเซิร์ฟเนี้ย ทำไมทุกคนเขาแบบมารวมกันอยู่เซิร์ฟนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ดูดิ โคตรแน่นนะทุกคนโอ้โห คือเต็มเซิร์ฟบนๆเนี่ยกิวบนๆเนี่ยเต็มเกือบทุกอันนี้เลยนะ เต็มเกือบทุกกิวเลยนะ เนี่ยดูดิโหเต็มทั้งนั้นนะ โคตรสุดยอด ผมก็จะอยู่กิวนี้ไปก่อนนะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะ เล่นยาวหรือจะย้ายนะ อันดับรามบอลองของผมก็วันนี้มันสามารถทดสอบขึ้น rank Silver ได้แล้วนะ แต่ผมยังไม่อยู่ใน top 100ไงคือเงื่อนไขมันต้องอยู่ใน top 100ก่อนถึงจะไต่ขึ้นได้นะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่700นะไต่ไปไม่ไหวแล้ว เฮ้ยคนนี้แค่หน่วย10ร้อยพันเฮ้ยคนนี้แค่มือหลักหมื่นเองทุกคนจัดซะหน่อย ทีมผมก็จะประมาณนี้นะมีตัวละครอย่างเมทัลไนท์ แล้วก็โกลิบัสนะนี่เรียบร้อยเก็บหมดทีม โอ้งั้นกันไปต่อเรื่อยยาวๆเลย ก็เลยหลังจากที่ผมไต่ขึ้นมาเนี่ยมันเจอแต่พลังแบบเยอะๆก็เลยแบบสู้ใครไม่ไหวอะก็นี่ก็เป็นรหัสที่รีมานะก็มีตัวละครอย่างเมทัลไนท์กับโกลิบัสนะ จริงๆอยากหากาโร่มากกว่านะแต่มัน ไม่ออกเลยอะเสียดายมากเลยมันไม่ออกเลย ที่ผู้คนมันไม่ค่อยมีแล้วเพราะเขาขึ้นไป rank Silver กันหมดแล้วนะผมแบบยังไปไม่ถึง Silver ไง ก็อาจจะขึ้นช้าไปหน่อยอะ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมแบบว่าอยากย้ายเซิร์ฟนะ เพราะว่าเล่นตามเขาไม่ทัน ก็ศึกดวลฮีโร่เอ็กปีศาจก็ อยู่ด่านที่10ไปนะไม่รู้รอบนี้จะผ่านไหมอะ ประมาณนี้ก่อน ผ่านไหมโอเคยังไม่ผ่านนะ ถ้าผ่านมันก็ดีนะถ้าผ่านเราจะได้ ตั๋วสุ่ม2ใบนะ แล้วก็ได้ชุดสีเขียว ก็ยังไม่มีอะไรนะส่วนตัวละครในทีมก็อย่างที่ให้ดูไปแล้วนะก็จะมีตัวละครอย่างเมทัลไนท์นะ2ดาวเหลืองแล้วก็ <coughs> โกลิบัส2ดาวเหลืองแล้วก็ราชาใต้ดิน2ดาวเหลืองนะแล้วก็เจนอส2ดาวเหลือง แล้วก็เป็นตัวละครอย่างอะตอมิก ไม่ใช่อะตอมิก AI พูดผิด แล้วก็ตัวละครอย่างโมเมนไรเดอร์นะ แต่การ์ด อุปกรณ์ก็ยังเป็นของสีเขียวนะไม่ค่อยจะมีอุปกรณ์อะไรก็มีอย่างเมทัลไนท์ที่มันแจกมา2ชิ้นนะเป็นของสีฟ้า ดีมากเลยมันเป็นของโจมตี โกลิบัสก็เป็นของสีเขียวของสี ขาวสีเทาแล้ว
そんな殺気に気づかぬ。
ก็ยังไม่มีอะไรนะก็ แบบเซิร์ฟมันใหม่อยู่มันยังไม่มีอะไรก็มีกิจกรรมที่ดีก็คืออันนี้แหละทุกคน กิจกรรมล็อกอินปีใหม่นะคือสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะมันดีมากเลยนะเพราะว่ามันแจกตั๋วมาให้ถึง90เอ้ยไม่ใช่90 60ตัวนะ แล้วตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมดกี่โลแล้วดู ตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมด70ครั้งละแต่ผมได้อีก60ก็จะได้ประมาณ130ครั้งนะถ้าเรา130ครั้งที่มันได้ตัวไม่ดีผมก็ขอบายนะสำหรับเซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะไปจริงจังอยู่ที่523แน่นอน523นี้ไม่ว่าได้ตัวอะไรก็จะเล่นนะเพราะว่า เราวันนี้ไงเราเล่นพร้อมเขาอ่ะ เดี๋ยวจะมารีดีตั้งแต่เช้าเลยนะ โอเคเราสุ่มตัวธรรมดาก่อน แต่ถ้าได้ตัวดีๆก็จะอยู่เซิร์ฟนั่นแหละ โอเคสีม่วงนะก็ยังได้อยู่ถ้ายังได้สีม่วงมา พวกเราคือมนุษย์ โลกที่แท้จริงนั่นเหรอ
我々は数が増えすぎ。
โอเคซ้ำนะ มา อันนี้แหละ ยังไม่ออก SSR เป็นไม่ได้ตัวละครที่ผมต้องการมากที่สุดนะ เป็นตัวละครอย่างกาโร่นะที่ต้องการมากที่สุดเลยอยากได้มากที่สุดเลยจากวัคซีแมน2แค่นี้นะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่เคยออกมาเลยนะส่วนตัวเนี้ยตั้งแต่รีมาเมื่อ วันก่อนนู่นนะ รีมาวันก่อนอะก็แบบว่ามันไม่ออกเลยนะ ตัวที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างฟินิกแมนนะที่ออกมาแค่ตัวเดียวแล้วก็เมทัลไนท์2ตัวนี้นะที่ผมได้นะ คือตัวละครพวกนี้ไม่ออกเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกโลซอมบี้วัคซีนฟรีโกเกสึเมทัลแบท โบลอสคิงอันนี้ไม่ออกเลยนะ ส่วนแถวล่างพวกนี้ออกหมดทุกตัวนะ มีหมดทุกตัวเลย แต่ผมไม่ได้เอา ID มาแจกหรือว่าอะไรนะ ขอเสีย ไม่รู้ว่าจะแจกยังไงฮะก็เอาเป็นว่ามันเล่นช้ากว่าคนอื่นไปแล้วก็ตามนั้นนะเนาะ มา10 ครั้งมันต้องออกแล้วสีทองละ ออกไหมสีทอง ก็ยังไม่ออกนะทุกคนนี่ขนาด สุ่มไปต้อง 70-80 โลละ ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูแบบไหน ก็ไม่เคยอ่อนข้อให้อย่างนั้นเหรอ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
Beast King มีแล้วนะ พวกที่อยากมีรู้อ๋ออันนี้หอกหน่อไม้ โอเคได้อยู่เป็นตัวละครใหม่ สติงมัสแตงสติงเกอร์นี่หว่าพูดผิด โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาทำคลิปสุ่ม30 ใบนะ อุ้ยได้สีม่วงมาทุกคนพวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปดังนั้นเราจึงต้องยึดของโลก
我々は数が増えすぎた。
พวกปีศาจใต้ดินอีกแล้ว
よって地
ก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมา ทำคลิปให้ดูแล้วก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆฮะสำหรับเซิร์ฟนี้เดี๋ยว เราก็มาดูไปพร้อมๆกันว่าเราจะ ย้ายกิวย้ายเซิร์ฟหรือเปล่านะก็มารอดูวันพรุ่งนี้ได้นะพรุ่งนี้เราก็จะได้ตัวสุ่มมาทั้งหมดอันนี้นะทุกคน ได้จากอันนี้10 ใบนะ แล้วก็ ได้จากไอ้ตรงนี้อีก20 ใบถูกไหม ใช่ละได้จากไอ้ตรงนี้อีก20 ใบก็จะเป็น30 ใบก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้มันจะออกทองไหม เดี๋ยวผมก็จะพยายาม เก็บจากในด่านเอาไว้ด้วยนะ ก็อย่างเนี้ยมัน ไม่ใช่ ก็อย่างนี้มันก็ จะได้มาอีก1 ใบนะทุกคน1 ใบปุ๊บ เราได้ไหน รับอันนี้ก่อน ได้อันนี้เราก็ได้ตรงนี้อีก2 ใบอ่ะ ได้มา2 ใบแล้วก็รวมจากกิจกรรมรายวันก็อีก3 ใบนะ แล้วก็เผื่อเราจะได้จากอันนี้อีกเนี่ยอันนี้อาจจะเผื่อจะได้อันนี้มันเป็นกิจกรรมทางเซิร์ฟนะก็อยากจะรวมๆก็จะเป็น4 ใบแล้วนะ4 ใบแล้ว เผื่อวันพรุ่งนี้ตรงนี้อาจจะแจกอยู่4 ใบ อ๋อแล้วเรา เล่นฮีโร่เอปีศาจก็จะเป็น5 ใบนะ เดี๋ยวผมก็พยายามไปเล่นเนื้อเรื่องด้วยนะเนื้อเรื่องมันก็เปิดอะไรเห็นไหมนะ ก็อาจจะได้10 ใบพวกนี้อาจจะได้สุ่มประมาณ40 ใบอ่ะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้าเนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ